โค้ชครับรถแต่ละคันเนี่ยเราจะรู้ได้ไงว่าเราจะเหมาะสมกับประกันประเภทไหนชั้นไหนอะครับ
ครับ โอ้ง่ายมากครับหนึ่งดูงบประมาณ ถ้าเรามีงบประมาณที่เพียงพอขอแนะนำครับ ให้ซื้อประกันชั้นหนึ่งตลอดอายุของรถ เนื่องจากประกันชั้นหนึ่งคุ้มครองครอบคลุมแทบจะครบทุกเรื่อง เป็นประกันที่เหมาะสมและดีที่สุด
อ๋อ
ถูกชนแล้วหนีก็เคลมได้ อุบัติเหตุที่เหนือความคาดหมายก็เคลมได้ หนูกัดสายไฟ ชนหมากิ่งไม้หล่นใส่น้ำท่วมหินดีด เคลมได้หมดเลย แล้วก็ถ้ามีงบประมาณน้อยก็แนะนำให้ขยับไปหาตัวรองลงไปคือสองบวก เพราะสองบวกเนี่ยคุ้มครองเหมือนชั้นหนึ่งแทบจะทุกอย่าง เหมาะกับคนที่ขับรถมานานแล้ว รู้ประวัติการขับตัวเองดีว่า ไม่เคยชนอื่นๆเลยมีแต่ชนรถควรซื้อสองบวก
ค่า Excess คืออะไรครับ
ค่า excess คือเราแจ้งคู่กรณีไม่ได้ อย่างสมมุติผมถูกชนแล้วหนีไป ผมบอกว่าไม่รู้ใครชน อันนี้เสียค่า excess เหตุการณ์ละ หนึ่งพัน บาทนะครับนะครับ
แล้วอายุของรถเป็นปัจจัยด้วยไหมครับ
อายุของรถเป็นปัจจัยครับ เพราะว่าประกันชั้นหนึ่งโดยมากจะรับรถอายุไม่เกิน สิบหก ปี ยกเว้นแต่คุณซื้อต่อเนื่องมานะครับ
ครับ
ถ้าเกิดคุณซื้อต่อเนื่องมาในบางบริษัทเขาก็จะรับคุณไปเรื่อยๆ สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ได้ ส่วนสองบวกสามบวกบางบริษัทก็จำกัดอายุไม่เกิน ยี่สิบ ส่วนรถที่อายุเกิน ยี่สิบ ปีขึ้นไปบริษัทประกันจะรับแค่ประกันชั้นสาม เพราะประกันชั้นสามคือจำได้ไหมครับ ซ่อมเขาจ่ายเขาไม่ซ่อมเราไม่จ่ายเรา ดังนั้นไม่ต้องสนใจเรื่องอะไร เพราะคุ้มครองเฉพาะรถคู่กรณีอ่าแล้วควรจะเลือกซื้อแบบไหนดูที่งบประมาณ
ครับ
มีงบประมาณเต็มที่ซื้อประกันชั้นหนึ่ง มีงบน้อยลงซื้อสองบวก มีงบน้อยลงซื้อสามบวก ถ้ามีงบน้อยๆเลยซื้อประกันชั้นสาม เพราะอย่างน้อยที่สุดคุ้มครองคู่กรณี อย่างรถคันนี้แล้วผมซื้อประกันชั้นสามไปชนรถเบนซ์อ่าประกันก็ตามไปจ่ายรถเบนซ์ผมก็ไม่ต้องเสียวไส้
แล้วอย่างตั้งที่งบประมาณเนี่ยครับรถผมใช้ส่วนตัวกับ
ครับ
พวกรถแท็กซี่ที่รับจ้างหรือรถเมล์อะไรพวกเนี้ยเบี้ยทำไมถึงต่างกันนะครับ
ครับ อ๋อรถใช้ส่วนบุคคลโดยมากนะครับ คนคนหนึ่งก็จะใช้รถวิ่งในเส้นทางเดิมๆ ใช้เวลาเดิมๆ ส่วนรถรับจ้างสาธารณะเขาวิ่งกัน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงไปในทุกพื้นที่ โอกาสเกิดอุบัติเหตุก็มีมากกว่า ดังนั้นเมื่อมีโอกาสเกิดอุบัติเหตุมากกว่า เบี้ยประกันภัยก็เลยสูงกว่า แต่ถามว่าสูงมากไหมไม่มากครับ อย่างรถเก๋งส่วนบุคคลนี่ครับ เบี้ยประกันชั้นสามก็เพิ่งจะ สองพัน บาท ถ้าเป็นรถแท็กซี่เบี้ยประกันภัยก็หมื่นกว่าบาท อย่าลืมนะครับ คุ้มครอง สามร้อยหกสิบห้า วัน ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงที่สตาร์ทรถ สตาร์ทรถตอนไหนเกิดอุบัติเหตุปุ๊บ บริษัทตามไปจ่ายทันที มีประกันดีกว่าไม่มีประกัน
อย่างน้อยๆควรมีไว้ชั้นสาม
ควรมีนะครับ อย่างน้อยที่สุดรถทุกคันควรมีประกันชั้นสามติดรถเอาไว้ เวลาไปชนใครจะได้ไม่ซีด ไม่งั้นเวลาไปชนปุ๊บ โอ้โห ซีดเลยมือสั่น โอ้โห ค่าซ่อมไฟท้าย แปดหมื่น ค่าทำสีเป็นหมื่นเป็นแสน ไม่ต้องซีดครับ มีประกันชั้นสามคุ้มครองรถ ประกันชั้นสามคือซ่อมเขาจ่ายเขา ไม่ซ่อมเราไม่จ่ายเรา
จำกัดอายุไหมครับอายุรถ
ไม่จำกัดอายุครับ ประกันชั้นสามไม่จำกัดอายุ
อ๋อครับ
เพื่อนๆท่านใดที่มีคำถามมีข้อสงสัยว่ารถของเราควรซื้อประกันประเภทไหนดี แล้วควรซื้อที่ไหนดีที่เบี้ยมันจ่ายน้อยที่สุด และมีส่วนลด อยากรู้พิมพ์คอมเมนต์ใต้คลิปนี้ แล้วผมจะตามมาตอบให้ครับ